สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมดร.กราฟนะครับในคลิปนี้เป็นนะครับ ช่วงเย็นของวันที่ 11 มกราคม 2021 นะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับในคลิปนี้จะมาสอนคร่าวๆนะครับวิธีการในการที่จะนะฮะ วาดเส้นเลเซอร์สีขาว นะครับเพื่อที่จะ หาจุดทำกำไร สมมุติเราได้กำไรมาระยะหนึ่งแล้วนี่นะแล้วอยากจะ ตัดทำกำไรตรงที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ ทำยังไงนะครับ จะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับเริ่มแรกนะครับเราก็ไปดูที่อันนี้นะครับเป็นคู่เงิน ยูโรออสซี่ดอลลาร์นะครับกราฟ 5 นาที เราบอกว่านะครับ ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นนะครับซื้อที่เส้นฟ้าไปขายทำกำไรที่ เส้นส้มใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น forex หรือคู่เงินค่าเงินนะครับเราจะพูดว่าซื้อที่เส้นฟ้าไปปิดทำกำไรที่เส้นส้มนะครับและ เนื่องจากว่าค่าเงินเนี่ยมันเทรดได้2ทางทั้งทางขึ้นและทางลงนะครับในทางลงเนี่ยเราก็จะพูดว่านะครับ ขายที่เส้นส้มแล้วไปซื้อคืนที่เส้นฟ้านะครับขายไม่ใช่ขายที่เส้นส้มแล้วไปปิดสถานะทำกำไรที่เส้นฟ้านะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ในตัวอย่างนี้เป็นกรณีของขาลงนะครับขาลงเราก็ดูนะครับAI PB59 เนี่ยก็สร้างเส้นส้มเส้นฟ้าให้เราโดยอัตโนมัติไว้แล้วนะครับแล้วก็มีแท่งบวกลบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น เราก็มองหา U-turn ถ้าเป็นขาลงเราก็มองหาการทำ U-turn ที่เส้นส้มใช่ไหมครับ มองเห็นไหมครับ U-turn ที่เส้นส้มก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้นี่คือ U-turn นะครับ ผมเอาตัวหนังสือมาวางให้ดู หนึ่งนะครับ U-turn นี่ผมทำเป็น template ไว้แล้วนะครับคำว่า U-turn สีชมพูนี่ทำเก็บไว้เพราะใช้เยอะก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่เนี่ย U-turn อันนี้คือ U-turn ที่เส้นส้มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขาย นะครับเราก็ขาย ที่ประมาณนี้ มัน U-turn เสร็จเราก็ขายนะครับนี่เราก็บอกว่า ขายที่เส้นส้ม sell orange นะครับ ที่ตรงนี้ แต่มันยูเทิร์นเสร็จแล้วเราก็เอามาขายแถวนี้นะครับมันตรงกับแท่ง-2พอดี เห็นไหมครับ นี่คือแท่ง-2แท่ง-2ก็คือวันนี้วันที่ 11 มกราคมเนี่ยประมาณบ่าย 4 โมงนะครับพอมันนับด้านบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนทำยูเทิร์นทำด้านบวกนะครับแล้วเสร็จแล้ว มันทะลุกลับลงมานะครับมันแทงทะลุเส้นส้มขึ้นไปได้หน่อยหนึ่งนะมันก็ลงตัดลงมาเป็นยูเทิร์นนะฮะกลับทิศนะครับแท่งที่กลับทิศนี่ก็คือแท่ง-1นะครับ เพราะฉะนั้นพอเปิดแท่ง-2เราก็เข้าขายที่ราคาเปิดเลยเราเรียกว่า sell orange นะครับ นะแล้วก็ปล่อยให้กำไร เทรดขาลงเนี่ยราคายิ่งลงเรายิ่งได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้น มาถึงตรงนี้นับได้-9ก็เกิดเส้นฟ้าขึ้นนะฮะตรงนี้ไปชนเส้นฟ้าเดิมก่อนเส้นฟ้าเดิมอยู่ที่ 1.57897 นะครับ ออสซี่ดอลลาร์ต่อยูโรนะครับเพราะฉะนั้น แล้วพอมันชนเราก็ดูปฏิกิริยานะครับว่ามันชนแล้วเป็นยังไงนะครับปกติเส้นฟ้ามันก็จะเป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับเพราะปรากฏว่าชนแล้วอ่ะเลยนะครับไม่มีการเด้งการอะไรเลย ไม่มีการยูเทิร์นนะครับมันเลยลงไปเลยนะครับเลยลงไปเลยก็แปลว่าวิ่งต่อวิ่งต่อในทิศทางนั้นนะครับแล้วมันก็ลงมาถึง-9แล้วก็สร้าง AI ก็สร้างเส้นฟ้าใหม่ให้เราที่ 1.57770 นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ดูว่ามันเกิดยูเทิร์นอีกไหมนะปรากฏว่าไม่เกิดนะมันก็ทะลุลงไปอีกนะทะลุลงไป มันก็ทะลุไหลลงไปนะครับ ทีนี้ ระหว่างทางเนี่ยนะครับเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนมันน่าจะต้องทำกำไรแล้วนะครับถ้าสมมติว่าใครที่ advance ขึ้นมาหน่อย ถ้าเริ่มต้นแบบบ้านๆก็อาจจะพอครบ10 pip ปุ๊บทำกำไรเลยนะครับตั้งไว้เลยว่า10 pip ให้ทำกำไรปิดสถานะได้กำไร10 pip นะครับนั่นแปลว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาวิ่งลงมาระยะทางวิ่งลงมาประมาณ14 pip นะครับเพราะว่า คู่เงินนี้ต้องจ่ายหัวคิวให้กับโบรกเกอร์4 pip นะครับโดยประมาณนะ3กว่าๆนะฮะทีนี้นะครับก็14 pip ก็ได้ไปแล้วสำหรับคนที่บ้านๆนะครับแต่ว่าถ้าคนที่อยากจะได้มากกว่านั้นแล้วอยากจะ track เรียกว่า let the profit run นะหรือว่าอยากจะ track ให้มันได้มากสุดนะครับซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงนะครับ วิธีการก็คือไปเปิดฟังก์ชัน max min ใน Profit B59 นะครับมันจะมีอยู่ตรงบรรทัดข้างล่างนี้นะครับ draw use max min finder นะครับตัวนี้ ปึ๊บ ฮะมันก็จะ label ขึ้นมาว่าแท่งไหนเป็น max แท่งไหนเป็น min นะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับเราก็พบว่าแท่งนี้แท่ง-6เนี่ยเป็น max นะครับ ก่อนหน้านั้นแท่งไหนเป็น max อีกนะครับแท่งนี้แท่งบวก4เป็น max นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลากเส้นเลเซอร์เส้นเลเซอร์ในที่นี้ก็คือ trend line นะครับ ที่ต่อสายออกมาไปถึง infinity คือด้านหนึ่งเริ่มต้นและส่วนด้านปลายนี่ไม่จำกัดไปเรื่อยๆ เหมือนเรายิงแสงเลเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเชื่อมระหว่าง max นี้ max แท่งบวก4กับ max แท่ง-6นี่นะครับ เข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราจะเปิดแม่เหล็กก่อนเปิดแม่เหล็กเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ตรงนี้เลือก trend line นะครับ trend line นี้ก็ต้องเลือกแบบที่มันนะครับมันจะมีหลายแบบคือแบบปลายปิดปลายหยุดนะครับหยุดที่จุดที่เราวางกับปลายเป็นลูกศร นะครับอยู่ที่จุดที่เราวางกับอันสุดท้ายขวาสุดนี่คือ เราวางแล้วมันไม่หยุดมันจะไปต่อจนถึงอันนั้นนะครับไปต่อไม่หยุดนะเราเลือกอันขวาสุดนี่นี่เรียกว่า trend line ผมเรียกมันว่าเลเซอร์นะครับนี่แล้วก็แตะลงไปที่พื้นที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอามือลากมันจะเกิดจุด2จุดแล้วก็เกิดเส้นเลเซอร์ขึ้นมาใช่ไหมฮะเราก็เอามือดึงหรือเอาเมาส์ดึงนะครับ จุดแรกไปไว้ที่ นะครับถ้ามันหายก็แตะเส้นใหม่ เอาไปไว้ที่สูงสุดของตรงที่เป็นคำว่า max นะครับนี้พอเวลาเราเปิดแม่เหล็กแล้วเนี่ยมันไปเราไปปล่อยใกล้ๆตรงจุดที่เราต้องการมันจะดูดเข้าไปหาจุดนั้นเองนะครับนี่ปึ๊บ ได้แหละนะครับอันนี้คือเส้นเลเซอร์ max max นะครับ ต่อมานะครับระหว่างทางลงเนี่ยมันก็สร้างจุด min ที่แท่ง-5สร้างจุด min ที่แท่ง-12นี่นะครับนี่เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลเซอร์อีกลำหนึ่งมาวางนะครับ ลากเส้นไป เอาจุดแรกไปวางไว้ที่ min นะครับก็คือแท่ง-5นะวางไหมไม่วางนะครับ แล้วก็จุดที่2ไปวางไว้แท่งที่ใต้แท่ง-2 -12นะครับนี่ได้2แท่งมานะครับได้2เลเซอร์มาเพราะฉะนั้นเห็นว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไปตามช่องที่เลเซอร์2ลำเนี่ยบีบเอาไว้นะครับ นะฮะ ทีนี้นะครับ เราต้องหาจุดที่ว่าจุดทีนี้ถ้ามีจุด max จุด min เกิดใหม่แล้วก็อัปเดตเส้นเป็นคู่ล่าสุดไปเรื่อยๆนะครับนี่ระหว่างทางเนี่ยเรามองหาว่ามันจะไปทะลุนะครับเราต้องการขายที่กำไรเราต้องการปิดสถานะที่กำไรสูงสุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันย้อนกลับขึ้นข้างบนใหม่อีกทีหนึ่งแล้วมันทะลุเส้นขาวด้านบนขึ้นไปได้เนี่ยเราก็จะ ไม่เอาต่อแล้วเราจะไม่ไปต่อเราก็จะปิดสถานะทำกำไรที่ตรงนั้นนะครับทีนี้ ระหว่างที่มันวิ่งลงเนี่ยนะครับเราจะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นลูกศร ARBG นะครับ AR ก็คือ above red หรือว่าเหนือแดงนะครับ BG คือ below green below green ก็คือใต้เขียวนะครับ AR เหนือแดง BG ใต้เขียวนะครับ ผมจะไปเปิดตัวนี้ขึ้นมา ปัจจุบันนี้มันเราไม่ได้ใส่นะครับ ผมก็เปิด print arrow up down ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นจุดไหนที่มันเกิด below green ขึ้นมันก็จะเป็นนะครับลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ ตรงไหนที่เป็น above red มันก็จะเกิดลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ สังเกตที่ตรงแท่งนี้นะครับ แท่งนี้แท่ง-1เนี่ยมันเกิดลูกศรชี้ลง แปลว่าอะไร แปลว่าแท่ง-1เนี่ย ราคามันลงไปต่ำกว่าแท่งเขียวก่อนหน้ามันนะครับ แท่งเขียวก่อนหน้าคือแท่งไหนคือแท่งนี้ นะครับ แท่งบวก4นะครับ ตรงนี้คือตรงที่จุดที่มันนะครับ ผ่านเลยลงมาได้นะครับมันทะลุลงมาได้แล้วมันก็เกิด below green หรือใต้เขียวนะลูกศรชี้ลงเกิดขึ้นมานะครับ ก็บ่งบอกว่าเนี่ย มันมีโอกาสเป็นที่ทางลงนะฮะครับแน่นอนโอกาสมันก็มีผิดพลาดได้แน่นอนนะครับ ทุกบริเวณนะครับ แต่ว่ามีโอกาสมากที่จะเป็นขาลงนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่ามันเกิดแท่งสีเขียวเล็กๆขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ที่มันเกิดแท่งสีเขียวเราก็เดาได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด below green ถูกไหมครับเพราะมีสีเขียวอาจจะมีสีแดงต่อไปแล้วก็ลงต่ำกว่าสีเขียวนะครับ มีไหมก็ปรากฏว่ามีนะครับเนี่ยแท่ง-7ลงต่ำกว่าสีเขียวคือแท่ง-5นะฮะก็เกิด below green ขึ้นหรือใต้เขียวขึ้น ก็มีลูกศรอย่างหนึ่งพอลูกศรนี้ขึ้นแล้วก็เฮ้ยมันไปต่อได้นะครับ แล้วก็ track ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้สมมติว่าราคามันเราก็มาดูชนเส้นฟ้าเอาไม่อยู่ ไม่มีการยูเทิร์นไหลลงไปนะครับ ชนเส้นฟ้าเกิดเส้นฟ้าใหม่ขึ้นมา ก็ไม่ยูเทิร์นอีกก็ไหลลงไปนะครับ พอเกิด min นี้ปุ๊บเราลาก min ก็ได้เส้น min ตัวที่ 2 ขึ้นมา แท่ง min ตัวที่ 2 ขึ้นมาแล้วได้เส้นล่างมานะครับ เส้นนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปเรื่อยจนกระทั่งมันมาถึงตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ้เส้นประสีฟ้านี่คืออะไรนะครับ มันคือเส้นฟ้าเดิมที่สมัยนานมาแล้วนะครับที่ผมเลื่อนออกให้ดู นะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนเลื่อนเอาแม่เหล็กออกก่อน นะครับ เนี่ยมันคือเส้นฟ้าที่ AI เคยสร้างไว้นานมากแล้วนะครับ แล้วมันเปลี่ยนเป็นเส้นฟ้าใหม่ไปนานแล้วนะครับ มันก็เลยหยุดไปแต่เส้นฟ้าที่เคยมีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่สำคัญนะครับ มันมีอยู่มีความสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราอาจจะนะครับ ขยายเส้นฟ้าบางเนี่ยไปในอนาคตเพื่อจะดูนะครับ ว่าราคามีปฏิกิริยากับเส้นนี้บ้างไหมนะครับ โดยการที่เอาจุดเส้นประนะครับ เส้นขนานเนี่ยมาวางนะครับเส้นขนานนี่ก็หามาจากในเมนูง่ายๆนะผมลบออกไปก่อนแล้ววางให้ดูใหม่นะครับเนี่ยเราเลือกที่ตรงนี้แล้วมันจะมี horizontal line นะครับ อันนี้ นะ เลือกมาปุ๊บเนี่ยผมก็เลือกสีฟ้าแล้วก็ไปเลือกเส้นที่เป็นแนวประนะครับ มันจะมีเส้นต่อเนื่องเส้นจุดแล้วก็เส้นขีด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 นะครับผมเลือกเส้นแนวประ นะได้แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เลื่อนเอามือเลื่อนไปวางไว้ทับเส้นฟ้าเดิมนะครับ เส้นขนาน horizontal line นี้มันจะ ขยายไปทางอดีตนะครับ ทางซ้ายไม่จำกัด ขยายไปทางขวาไม่จำกัดนะครับ ทำนองเดียวกันผมก็ทำแบบเดียวกันกับเส้นฟ้านี้นะครับ พอไหลเส้นฟ้านี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นฟ้าบางก็จริงแต่ว่ามันไปถึงอนาคตอีกระดับหนึ่ง มันหยุด นะครับมันหยุด เนี่ย มันหยุดเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนระดับใหม่ขึ้นที่ตรงนี้เพราะนั้น แต่ผมต้องการที่จะนะครับขยายมันต่อไปอีกเพราะว่ามันก็ยังมีความสำคัญอยู่นะครับ มัวเลย นะครับ มัวแล้ว ย้อนกลับไปที่เดิมนะครับ ก็โดยประมาณนะครับไม่ได้ต้องเป๊ะอะไรเนี่ยนะครับทำนองเดียวกันเส้นล่างสุดเนี่ยมันก็เป็นส่วนต่อขยายของอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะมันเคยมีเส้นฟ้าบางที่ตรงนี้แล้วมันหยุดไปนะครับเราก็มาขยายให้มันอีกนะฮะโดยการใส่ horizontal line เข้าไปนะครับนี่เราก็จะรู้ว่ามันเป็นเส้นประเราก็รู้ว่าอันนี้เราเติมเข้าไปเอง AI ไม่ได้เติมให้นะครับนี่เพราะฉะนั้นพอราคาเนี่ยมันไหลลงมาเข้าใกล้บริเวณโซนนี้เราก็คาดหวังว่ามันอาจจะมีการทำยูเทิร์นที่เส้นฟ้าเหล่านี้ นะครับเป็นเส้นฟ้าที่เราขยายออกมาเนี่ยก็ได้นะครับก็ให้รู้ว่า มันมีเส้นฟ้าเก่าตั้ง3เส้นนะแถวเนี้ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งพอสมควรนะครับถามว่าเส้นแดงนี่คืออะไรเส้นแดงนี่คือราคาต่ำสุดของเมื่อวานนะครับ เส้นเขียวข้างบนนู้นคืออะไรคือเส้นราคาสูงสุดของเมื่อวานนะครับเมื่อวานสำหรับค่าเงินเนี่ยมันเริ่มที่ตี 5ของวันนี้นะครับ นี่ ผมให้ดูว่านี่คือตี 5ตี 5ของวันจันทร์ที่11นะครับตี 4:45มันคือของเมื่อวานแล้วนะครับตี 5เป็นของวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราอยากรู้ว่าเมื่อวานนี้ราคาสูงสุดต่ำสุดอยู่ไหนก็ดูเส้นแดงเส้นเขียวนะครับวิธีเปิดดูเนี่ยก็ดูตรงนี้ นะครับ เนี่ยฮะ draw Z high low level เนี่ยนะครับถ้าเราเอาออกมันก็จะไม่วาดเส้นแดงเส้นเขียวนะครับแต่สำหรับ forex เนี่ยเส้นแดงเส้นเขียวก็สำคัญนะครับเป็นจุดเป็นเส้นสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันทำตัวเป็นแนวรับต้านคล้ายๆกับเส้นส้มเส้นฟ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นก็ไม่ต้องก็ได้นะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นว่า พอมาถึงแท่งนี้นะมันเข้าใกล้สีฟ้าเดิมมากๆแล้วนะครับ เสร็จแล้วแท่งถัดมานะครับเวลา 17:30 น.ปรากฏว่าโอ้เป็นสีแดงมาตั้งนานกลายเป็นสีเขียวนะสีเขียวนี่เป็นสีเขียวที่ความสูงเท่ากับสีแดงก่อนหน้าเลยสีแดงที่อยู่ติดกันเนี่ยเห็นไหมฮะแปลว่ามันลงมาเท่าแรงขายขายลงมาเท่าไหร่มันมีแรงซื้อย้อนกลับไปเท่านั้นนะครับเรียกว่าแรงซื้อกับแรงขายเท่ากัน นะครับแปลว่าเฮ้ยมันมีโอกาสกลับตัวนะครับแล้วพอปิดแท่งสีเขียวนี้นะครับที่เวลาเท่าไหร่ 17 นาฬิกาแท่งนี้เป็นแท่ง 17:30 น.นะครับมันนับเวลาเริ่มนะครับเพราะฉะนั้นแท่งละ5นาทีก็แปลว่าพอครบ 17:35 น.แท่งนี้ปิดลงปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าแท่งแดงก่อนหน้ามันเนี่ย มีราคาต่ำสุดต่ำกว่าทางซ้ายและทางขวามันก็เกิดมินขึ้นมานะครับพอเกิดมินใหม่ขึ้นมาเราก็อัปเดต นะครับอัปเดตเพื่อนๆที่ถามผมว่า อัปเดตยังไงเนี่ยกำลังสอนนะครับ ลากเส้นฟ้าเส้นเลเซอร์เนี่ยเวลามันเกิดมินใหม่เราก็อัปเดต ผมมั่วละเวลาเกิดการมั่วนะครับ ให้ undo แค่นั้นเองนะครับ ผมก็เอาจุดเนี่ยไปวางไว้ที่มินใหม่นะครับแล้วเลื่อนจุดเก่าเนี่ยมาที่มินก่อนหน้ามันนะครับนี่ ด้านล่างก็ยังเป็นช่องคล้ายๆเดิมนะครับ แม็กใหม่มีบ้างไหมบริเวณที่ลงมานี้ไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น แท่งถัดไปนะครับเวลา 17:35 น.แล้วไปปิดสิ้นสุดที่ 17:40 น.จะปรากฏว่านะครับ ลูกศร up สีเขียวเกิดขึ้นมาแปลว่าอะไรมีกรณี above red หรือ AR หรือนะครับเหนือแดงเกิดขึ้น เห็นไหมครับเห็นเหนือแดงไหมนะครับนี่แท่งแดงก่อนหน้ามันนี่ระดับสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วแท่งตัวมันเนี่ยแท่งบวก1เนี่ยนะครับมันวิ่งสวนเลยจุดนั้นขึ้นไปเลยสูงสุดขึ้นไปเพราะว่ามันเหนือแท่งแดงขึ้นไปได้นะครับก็เกิดเส้นลูกศรสีเขียวนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าลูกศรสีเขียวนี้มันไม่ได้เกิดมาตั้งแต่นู่นเลยนะตั้งแต่ยอดตอนที่มันเริ่มลงมาตอนยูเทิร์นตอนแรกเลยพอเกิดตรงนี้แล้วแปลว่าจบรอบนะครับ the end นะฮะ แล้วก็ ปิดสถานะเลยทำกำไรกด close ตูมตูมเลยนะครับเพราะว่า ใน MT4 เนี่ยเวลาเรากดปิดสถานะมันจะดังตูมนะครับ ดังตูมเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นมาว่าเราได้กำไรกี่บาทกี่ดอลลาร์ว่าไปนะครับ นี่ฮะนี่คือวิธีการ track กำไรนะครับ ทีนี้เราจะถือว่าอันนี้มันจะถือว่ามันเด้งเส้นฟ้าได้ไหม ผมก็ว่าได้อยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยมันก็ประมาณมันเกือบจะถึงเส้นฟ้านะครับเพราะว่าเราอย่าไปถือเส้นเป็นจริงเป็นจังว่าเส้นแต่ละเส้นมันต้องเป๊ะทศนิยมหลักที่ดูนะครับแต่ละเส้นนี้ทศนิยมหลักที่เท่าไหร่ ทศนิยมหลักที่5นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลามันลงมาขนาดนี้เป็นผมก็บอกได้เลยว่ามันชนเส้นฟ้าแล้วเด้งขึ้นไป นะครับ มันชนเส้นฟ้าแล้วเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นแท่งแล้วบังเอิญแท่งนี้เป็นแท่งบวกหนึ่งด้วยนะครับก็เสริมกันว่าเฮ้ยมันเป็นขาขึ้นแหละนะครับเสร็จแล้ว เราก็ดูต่อนะครับผ่านไปแล้วนะครับเราปิดไปแล้วเราทิ้งเราดูว่าเฮ้ยมันเป็นขาขึ้นใหม่จริงไหม นะพอแท่งนี้ปิดไปนะครับแท่ง 17:45 น.ปิดไปก็แปลว่าเวลามันเท่ากับ 17:50 น.แท่งแดงนี้แท่งแดงนี้เป็นแท่งบวก3นะครับปิดลงปุ๊บปรากฏว่าแท่งบวก2เนี่ยมันสูงกว่าแท่งบวก3และบวก1เพราะฉะนั้นก็เกิดคำว่า max ขึ้นมานะครับ พอเกิดคำว่า max ขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราก็ต้องอัปเดตแท่งนี้ถูกไหมครับเส้นบนนี้นะฮะแล้วก็แตะที่เส้นบนแล้วก็ลากจุดนี้มาไว้ที่จุด max ใหม่นะครับแล้วก็ ลากจุดเดิมมาไว้จุดเก่านะครับ นี่ก็คือเส้นเลเซอร์เส้นใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า แปลว่าอะไรตรงนี้เราก็จะเห็นว่าราคามันชนเส้นเลเซอร์เส้นใหม่แล้วมันลงนิดหนึ่งนะฮะลงแล้วทีนี้ถ้ามันจะไปต่อมันต้องพุ่งเลยเส้นเลเซอร์นี้ขึ้นไปให้ได้ นะครับ ปรากฏว่านะครับมาถึงตรงนี้นะครับ 17:55 น.จบแท่งนี้ก็ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาพอดีนะครับปรากฏว่าแท่งนี้เนี่ยนะครับ มันแท่งบวก4เนี่ยมันต่ำกว่าแท่งบวก3และบวก5ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เกิด min ขึ้นมาก็เกิด min ใหม่แล้วเราก็อัปเดตแท่งนี้นะครับเลื่อนไปที่ min นี้ แล้วก็ จุดมาไว้ล่าสุดแบบนี้นะครับก็จะได้กรอบราคาแบบนี้นะครับเห็นว่าแท่งบวก5เนี่ยมันทะลุ นะครับ เส้นขาว นะครับ ข้างบนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็วิ่งต่อวิ่งต่อนะครับ และมาถึงแท่งปัจจุบันที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ยังไม่จบแท่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ณตอนนี้ยังเหลือเวลานะครับเห็นเวลามันวิ่งวิ่งลงเห็นไหมครับเนี่ย counting down นะครับ 3.18 อีก3นาทีกว่าๆนะครับแท่งนี้ถึงจะปิดลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เกิดคำว่า max ขึ้นตรงนี้ถามว่า max ที่ตรงนี้ถาวรหรือยังนะครับมันยังไม่ถาวรนะครับจนกว่าแท่งนี้จะจบลงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแท่งนี้อาจจะทะลุขึ้นไปสูงกว่าตัวแท่งบวก6นี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่แท่งบวก7นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่นับถึงบวก9มันจะเกิดเส้นส้มนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าแท่งนี้เนี่ยจะทำให้เกิด max ไหมสมมุติว่ามันนับแล้วไม่ขึ้นเลยไปแท่ง max นี้นะครับ สมมติว่า max นี้ถูกพิมพ์ลงไปอย่างถาวรเมื่อจบแท่งสีแดงนี้นะครับสมมุติอย่างนั้นเราก็อัปเดตโดยการเลื่อน นะครับแตะแล้วก็เลื่อนมาไว้ที่แท่งใหม่นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอันนี้ไปไว้ที่ max เก่า ก่อนหน้านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่านี่มันกำลังจะทะลุด้านบน เราก็ไม่รู้จะทะลุไหม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนจริงๆผมก็สอนจบแล้วนะครับ แต่ว่าจะรอให้จบแท่งนี้ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นี่มันจะผ่านก็ไม่ผ่านนะเดี๋ยวผมขยายซูมเข้าไปดูนะครับ มันจะสูงกว่าก็ไม่สูงกว่าสักทีเห็นไหม เนี่ย เพราะถ้าเมื่อไหร่มันสูงกว่าคำว่า max ล่าสุดนี่จะหายไปนะครับ หรืออีก1นาที30วินาทีเราก็จะรู้ว่าเป็นอ้าวเห็นไหมฮะหายไปแล้วเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เราไม่ต้องมานั่งจ้องว่าเอ้ยแท่งไหนสูงกว่ากันนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน max min finder นะครับมา AI มันจะหาให้เราอัตโนมัตินะครับ เนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ตอนนี้มันหายไปถาวรแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าความสูงของมันถูกทำลายไปแล้วแท่งบวก6นะครับแท่งบวก6ถูกทำลายไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นมันทำลายไปแล้วแปลว่าไอ้ที่เราอัปเดตนี่ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ถอยกลับไป ผมขี้เกียจไปนั่งวาดใหม่ผมก็ถอยกลับไปนะครับ นี่ กลับหรือยังยัง นี่นะครับ ได้ไหมก็เช็คนิดนึงแหละโอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเส้นเลเซอร์ลำล่างเนี่ยที่เชื่อมระหว่าง min กับ min เนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหมือนไกด์นะครับ เป็นเหมือนไฟฉายสองทางให้ราคาวิ่งตามเส้นไปนะผมถึงเรียกว่ามันเป็นเลเซอร์นะครับ ในโลกนี้ไม่มีใครเรียกมีผมเรียกคนเดียวเชื่อไหม <laughs> นะครับ คือเวลาเรา เรียกแบบนี้นะครับ มันเข้าใจง่ายดี เข้าใจง่ายดี ใครพาเรียกผมเรียกเองเรามีสิทธิ์ที่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เราเข้าใจง่ายนะครับ โอเคนี่ครับแท่งลบแท่งบวก8แล้วนะครับแท่งบวก8แล้วมันจะบวก9ไหมเพราะถ้าบวก9ปุ๊บนะครับ เส้นส้ม 1.58128 นี้จะตกลงมาที่นี่ทันทีเลยนะครับ แปลว่าถึงเส้นส้มแล้วเส้นส้มแล้วแปลว่าอะไรแปลว่า ซื้อที่เส้นฟ้านะครับ เราจะซื้อถ้าสมมติว่าเราเอากำไรไม่มาก ซื้อที่เส้นฟ้าข้างล่างนี่แล้วไปขายที่เส้นส้มที่กำลังจะเกิดใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละมันต้องรออีกเป็น10นาทีผมไม่รอแล้วนะครับกว่าจะถึงบวก9นี่ต้องรออีกประมาณ8-9นาทีนะครับ ไม่รอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงเห็นแล้วว่าเราจากแบบบ้านๆนะครับ แบบบ้านๆคืออะไร ผมเคย save template นี้เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ตั้งชื่อไว้ว่า FX BBCO 5M นะครับ ตัวที่มีดาวขึ้นเนี่ยนะครับ FX ก็คือ forex นะครับ BBCO ก็คือ buy blue close orange นะครับ ไม่ได้ sell orange นะครับ close orange เพราะว่านี่เป็น forex นะครับเขียนได้2ด้าน เวลาทำกำไรต้องเขียนทำกำไรหรือทำขาดทุนต้องพูดว่า close นะครับหรือปิดสถานะนะครับ 5M นะฮะถ้าเราใส่ดาวเอาไว้นะครับ มันก็จะเอา template เนี่ยไปทำเป็นวงกลมไว้ที่หลังคำว่า template นะครับ แล้วอักษรแรก ของตัวนี้นะครับ fx นะครับ มันจะเอาอักษรแรกมาใส่ไว้ในวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเขียนว่า fx นั้นก็เป็น เอาตัว f มาใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรา อยากจะให้กลับไปที่เดิม ตอนที่เราตั้งไว้ไม่มีคำว่า max min ไม่มีลูกศรนะครับ เราก็กดตัวนี้ปุ๊บ นะครับ มันก็จะกลับไปใช้อันเดิมอ๋อที่ผมตั้งไว้คือมีลูกศรมีคำว่า max min อยู่นะครับ แต่ไม่มีลูกศรนะครับ เพราะว่าลูกศรเนี่ยบางทีถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว เวลาเราซูมเอาเยอะๆเนี่ยลูกศรมันจะรกตามากนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ นะก็ เราค่อยมาเติมเอาทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ใช้ประจำจริงๆคำว่า max min เนี่ยถ้าเราซูมเอาเยอะๆมันก็รกเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าก็เวลาเราพิจารณาเราก็มาดูใกล้ๆอย่างนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น AI PB 59มันก็จะนับแท่งกราฟให้เรานะครับเปรียบเทียบแท่งกราฟให้เราว่าไหน max min นะครับ แล้วมันก็จะ สร้างเส้นส้มเส้นฟ้าให้เรานะครับ ก็พวกนี้ก็เพียงพอที่จะพิจารณาลงทุน ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เห็นว่า แท่งบวก8ดูไหมดูตอนมันเกิดเส้นส้มไหมฮะถ้าดูก็ต้องรออีก1นาทีกว่าๆนะ เนี่ยเพราะว่าถ้าขึ้นแท่งบวก9ปุ๊บมันจะเกิดเส้นส้มเลย แต่ว่าจะยังไม่ถาวรจนกว่าจะจบแท่งบวก9นะครับ ทีนี้ในภาพใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าราคามันสามารถทะลุ เส้นฟ้านี้ขึ้นไปได้ นะครับ มันจะเกิดอะไรฮะมันจะเกิดยูเทิร์นนะครับ เกิดยูเทิร์นขึ้นที่ตรงนี้ เราเรียกว่ายูเทิร์นที่เส้นฟ้าเห็นไหมครับ นะถ้าสมมติว่าราคาแท่งมันทะลุขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปนู่นนู่นนู่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะขึ้นไปเยอะแค่ไหนยังไงเราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะนะครับมองในระยะ ที่เราต้องการ เช่นเราต้องการทำกำไร10 pip เราอย่าไปมอง10กิโลอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมเคยเปรียบเทียบไปว่า เราลงทุนเหมือนเราเกี่ยวข้าวนะครับ เราเกี่ยวข้าว เรากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เวลาเกี่ยวข้าวเนี่ย ถ้าเราใช้มือนะครับ เราก็จะต้องหนึ่งลงไปในนา แล้วก็เอามือซ้ายเนี่ยครับรวบกอข้าวเข้าด้วยกันจน เต็มกำมือที่เรากำได้นะครับจากนั้นก็เอาเคียวมาล้อมลำต้นของข้าวนะครับ แล้วก็บิด นะครับ แล้วก็ดึงพลึดนะผมเคยเกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> เคยเคียวบาดมือด้วยนะครับนะ ก็เอามือรวบปั๊บเอาเคียวมาเกี่ยวเกี่ยวเสร็จปุ๊บบิดนิดนึงแล้วดึงนะตอนดึงนี่ระวังมันถลายโดนมือนะครับ แล้วก็ตัดขาด เสร็จแล้วทำไง นะเราก็วางเอาไว้เป็นแถวนะครับ ตามที่เราเดินไปนะฮะวางไว้จากนั้นก็เอามือไปรวบกอใหม่ เคียวตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นลงทุนแบบ profit 10 pip ก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ เราเก็บไปที10 pip ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เราทำแบบนี้เราต้องไปกังวลไหมว่าโอ้โหอะไรเกิดขึ้นที่นาผืนถัดไป นะครับ ที่เราต้องดูเนี่ยคือบริเวณใกล้ๆมือเราที่เราเอื้อมถึงนะครับ เพราะเรากำลังเกี่ยวข้าวด้วยมือเพราะฉะนั้นก็ดูเฉพาะแถวๆที่มือเรายาวถึงนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปดูไกลนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดู time frame 5 นาทีแล้วเราต้องการทำ10 pip เราไม่ต้องไปดูหรอกว่าอีก1ชั่วโมง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะถึงตอนนั้นเราอาจจะทำกำไรไปแล้ว หรืออาจจะตัดขาดทุนไปแล้วก็ได้นะครับ อ้าวโม้เพลินเห็นไหมฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นะครับ เกิดเส้นส้มใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับ เกิดเส้นส้มใหม่ขึ้นมา จะเห็นว่าที่เราขายไปตะกี้เนี่ยเป็นไงครับ พอดีเลยเราขายที่เส้นส้มนั่นแหละ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ขายพูดผิดเราปิดสถานะทำกำไรนะครับที่เส้นส้ม โดยประมาณ นะครับ นี่เราทำกำไรอยู่แถวนี้นะครับนี่ เนี่ยแล้วมันเกิดเส้นส้มอยู่ตรงนี้นะครับ นี้เส้นส้มนี้ยังไม่ถาวรนะครับ อีก2นาทีมันถึงจะถาวรนะเมื่อปิดแท่งนี้ก่อนนะครับ ทีนี้มันก็เกิดการยุ่งขึ้นมาเพราะอะไรฮะเพราะเส้นส้มกับ เส้นฟ้าเนี่ยมันอยู่ติดกันมากนะครับ ถ้าแบบนี้ผมจะถือว่าเป็นเส้นเดียวกันเลยนะฮะเป็นเส้นเดียวกันเลย แล้วก็ถ้าเป็นแนวต้านก็จะแข็งแรง ถ้าเป็นแนวรับก็จะแข็งแรง เพราะว่ามันมี2เส้นเสริมกันอยู่นะครับ เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเส้นฟ้าเก่าที่ตรงนี้ด้วยอีกนะเพราะฉะนั้นบริเวณแถบโซนรอบรอบบริเวณเนี่ยคือแนวรับต้านที่แข็งแรงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคามันจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ขึ้นไปได้จริงไหม หรือมันอาจจะแค่ย้ายขึ้นมาแล้วลงนะครับ เราดูนะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมลบนี้ออกก่อน มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า นะครับ สายฟ้า ผมลบเส้นเลเซอร์นี้ออกนะครับ จะได้เห็นง่าย นะครับ มันอาจจะเรียกว่าสิ่งที่เราเรียกว่าสายฟ้านะครับ ก็คืออย่างนี้ ลงมา ขึ้นไปทำขยักแล้วลงอีกต่ออีกนะครับ ถ้าลงต่ออีกนั่นแปลว่าเราขายหมูตัวใหญ่ตะกี้เนี่ยนะครับ เราปิดสถานะเหมือนขายหมูตัวใหญ่เพราะว่าราคาอาจจะลงไปอีกเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราไม่แคร์เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราก็ไม่มีใครรู้เนี่ยว่าจะไปไหมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในทุก 5 นาทีที่ผ่านไปในแต่ละแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือนะถ้าเราได้กำไรมาพอสมควรแล้วตะกี้นี้เราปิดสถานะไปเพราะว่าเราต้องการกำไรมากสุดถูกไหมครับ เราไม่ได้เอาแค่10 pip นะครับ ถ้าเอา10 pip ก็แถวๆนี้ ก็คงขายไปแล้วนะครับกำไรก็ได้แค่ประมาณบริเวณนี้นะครับ แต่นี่มันเรามาทำกำไรที่ตรงนี้ มันก็ได้เยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะลงไปนี่เราก็อย่าไปแคร์นะครับเพราะมัน ไม่มีใครรู้หรอกนะครับ อันนี้เป็นต้นนะฮะเราก็ต้องดูว่าตอนนี้เรากำลังตั้ง scope เราทำกำไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ถ้าเราต้องการทำกำไรสัก100 pip เนี่ยเราก็ต้องถอนขึ้นไปไม่ใช่ใช้กราฟ5นาทีก็จะใช้กราฟ1ชั่วโมง หรือ4ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ อ้าวปรากฏว่าเราซูมไปดูสิครับ ตอนนี้แท่งบวก9ปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นส้มใหม่ก็เกิดขึ้นโดยถาวรใช่ไหมฮะเกิดขึ้นมาที่ 1.57815 โอเคนะครับ ผมยิ่งอยู่นานยิ่งกราฟยิ่งมั่วนะครับ นะทีนี้จะทำอะไรให้ดูนิดนึง นะ ผมจะ save นี้นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ผมเปิดทั้งมือถือทั้ง PC ไปด้วยในตัวเดียวกัน นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะไม่อยากมานั่งไล่ลบพวกนี้นะครับ ที่ผมเขียนมั่วๆลงไปเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้ว ในมือถือมันมีฟังก์ชันที่ว่าลบทุกอย่างนะครับ ไม่มี ถ้าใน PC เนี่ยเราก็แค่คลิกเมาส์ขวาแล้วก็นะครับ remove drawing นะครับ ทุกอย่างจะถูกลบไป แล้วเราก็ save นะครับพอเซฟบน PC ปุ๊บเนี่ยแปลว่าเวอร์ชันล่าสุดมันจะอยู่บน PC ถูกไหมครับเพราะบนมือถือมันจะถามเลยว่ามีการแก้ไขกราฟที่บนเครื่องอื่นนะครับ เพราะว่าTradingView ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือพรีเมียมนะครับสูงสุดเลย แล้วก็ มันสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ 8 ตัวพร้อมกันนะครับ 8 ตัวพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าผมเซฟกราฟที่อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่เหลือมันจะเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่ากราฟมันถูกเปลี่ยนแล้วนะที่อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะ reload ไหมถ้าผมกด reload ปุ๊บ มันจะเหมือนใน PC ทุกอย่าง นะครับ นี่ก็เป็น ทางลัดนะครับที่เกียรมานั่งเคลียร์ แล้วมันก็เป็นจริงครับนี่เห็นไหมฮะทะลุขึ้นไปแล้วกลายเป็นตัว U แล้วเนี่ยเห็นไหม กลายเป็นตัว U แล้วนี่นะครับ แต่อย่าลืมว่ามันก็ยังทะลุไม่ไกลนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านที่เป็นโซนนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะพลืดลงมาข้างล่างเมื่อไหร่ก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันได้ทะลุเส้นฟ้าขึ้นไปแล้ว นะครับ แต่ก็ไปชนเส้นส้มเห็นไหมครับชนเส้นส้มแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเริ่มสกปรกอีกแล้ว ชนเส้นส้มแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็เกิดการหดตัวลงมาเห็นไหมครับเนี่ย ชนแล้วหดตัวลงมา ชนแล้วหดตัวลงมานะครับ ก็ นี่นะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าตอนนี้มันยังอยู่ ในไกด์ที่ลำเลเซอร์ มันวางแนวไว้ให้เราไหมนะครับ เปิดแม่เหล็กก่อน ปึ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานี่ max min กับ min เนี่ยฮะมันก็ขึ้นไปตามลำเลเซอร์ลำนี้ลำ min นะครับ min min เลเซอร์ นะครับ โอเค นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่หลายเส้นมันมารวมกันนะครับ มันอาจจะผ่านยากนิดนึง นะฮะก็ ใคร มี PB59 ก็ลองไป observe ดูนะครับลองสังเกตดูแล้วกันนะนี่ผมจะตัดคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับแท่งนี้เริ่มไม่ค่อยดีเลยไหมครับเป็นแท่งมีแต่หางเนี่ยมีแต่ไส้เนี่ยนะครับเนี่ยอีก14วินาทีผมรอ14วินาทีแล้วกันนะ ไม่ผ่านเส้นส้มนะเนี่ย นะครับเปิดกันแล้วครับปิดอยู่ที่เดียวกันเลยเนี่ยนะฮะนี่ก็บ่งบอกว่า มันยังไม่อยากจะผ่านขึ้นไปนะเนี่ยมีแรงขายตีลงมามีแรงขายตีลงมานะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็ยาวเกินไปละ42นาทีนะฮะก็ไปย่อแล้วอาจจะเหลือสัก30กว่านาทีนะครับย่อนี่คืออะไรคือผมไปทำ speed ให้มันเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นที่ฟังอยู่นี่ไม่ใช่ speed การพูดที่แท้จริงของผมนะครับ <laughs> ผมทำให้เป็นแบบเรียกว่าอะไร ขายกระทิงแดงครับห้ามดื่มเกินมา2ขวดโอเคครับสวัสดีครับ